Suzuki Ciaz Suzuki Ciaz
สวัสดีค่ะ เซลโบนะคะ บริษัทสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ ที่นี่นะคะคือสำนักงานใหญ่ค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ และวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะ โบก็มีรีวิวรถสวยๆ มาฝากแฟนเพจทุกท่านกันค่ะ วันนี้มาพร้อม Suzuki Ciaz รถเก๋งอีโคคาร์สุดประหยัด คุ้มค่าเกินราคา Suzuki Ciaz 1.2 GL มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน แม็กสวย ยางสวย พร้อมใช้งานค่ะ มาพร้อมชุดแต่งชุดใหญ่ สปอยเลอร์ สเกิร์ตรอบคัน ปลายท่อคู่ คันนี้สภาพนางฟ้า สภาพเดิมไม่มีทำสีแน่นอน Suzuki Ciaz 1.2 GL คันนี้มาพร้อมกับความคุ้มค่าสุดประหยัดเกินราคา เป็นอีโคคาร์เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี มาพร้อมกับปีที่ใหม่มาก คันนี้จดใช้ในปี 2019 สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์สุดประหยัด เกียร์ธรรมดาสุดคุ้มคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้ใช้งานเพียง 30,000 กิโล รถใหม่เกือบป้ายแดง โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เสนอราคาขายเพียง 306,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ ฟรีค่าเซ็นสัญญา ฟรีค่าดำเนินการ ออกง่ายๆได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนอยู่จังหวัดไหน ทั่วทุกประเทศไทยสามารถออกได้ค่ะ สำหรับลูกค้าแฟนเพจที่สนใจรถเก๋งอีโคคาร์คันนี้ สามารถติดต่อได้ที่บริษัทสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร และสาขาในเมืองอยู่เยื้องโรงพยาบาลยโสธร สาขาอุบลราชธานีอยู่เยื้องแมคโครอุบล และสาขาสุดท้องน้องใหม่ สาขาศรีสะเกษอยู่เยื้องโฮมวันศรีสะเกษค่ะ สนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook รถยนต์มือสองสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ช่องทาง YouTube สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ หรือที่ www.sirungcarcenter.com สำหรับวันนี้นะคะเซลโบและเก๋งอีโคคาร์ Suzuki Ciaz 1.2 GL เกียร์ธรรมดาสุดประหยัด ราคาสุดคุ้มคันนี้ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในรีวิว รถเข้าใหม่รอบหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ